ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
สนับสนุนโดยพลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือ และแผ่นปิดหลังบรรเทาปวดตราเสือ ปิดที่ปวดเพื่อบรรเทา
กลับเข้ามาสู่รายการปลวกขึ้นบ้านนะฮะ
จริงจังตั้งใจ
จริงจังมาก
ช่วงนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับภาษาแพทย์กัน
พร้อมที่จะเข้า
โอ้โห
อยากสอบถามนะครับคุณเรืองฤทธิ์ว่าระหว่างเรียนแพทย์เนี่ยคุณเรืองฤทธิ์
ครับครับ
เรียนเกี่ยวกับสายไหนครับ
อ๋อผมต้องตอบเป็นทางการไหมครับ
รบกวนด้วยครับรบกวน
ใช่ครับ
เอ่อโดยทั่วไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนแพทย์นะครับเราเอ่อ
ครับ
เครียดอ่ะ น้องอยากคึกคักอยากเอาเราเอง
เอออ่าโดยทั่วไปเว้ยอ่าโดยทั่วไปเว้ยเราจะเรียนกันแบบ
นี้แหละ
อะไรวะ
อะไร
ไปไหนไปไหน
เคลื่อนตัวโคตร
ฉันอยากดู
ไปไหน
ลำบากเลยอ่ะ
เดี๋ยว
จะอยากดูว่าเสื้อผ้าเสื้อผ่อนเนี่ยเขาเป็นยังไง
โอ้ ไป
ดูดิตัวเขาเล็กนิด
โอ้ต้องกล้าพังพังหมดแล้วเนี่ย
เก็บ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 
นี่อะไรนี่ชุดนอนเหรอหรือว่าชุดไปเที่ยว
ไม่ชุดใส่นี่แหละแต่แบบยังไม่เคยใส่อันเนี้ย
หรอเออน้องเป็นใส่เป็นเซตชิ้นไหนที่มันขาดไม่ได้เลยแบบอะไร
ปิงปองปิงปองดูได้นะแต่ว่าห้ามใส่นะ
แหม
มันต้องมีการฉีกแน่
ปิงปองลองดูลองตัวนี้น้องใส่ได้
แหม
ๆโอ้โห
ไอเสียเพราะผ้ามัน
ผ้ามันยืดได้เนี่ย
เดี๋ยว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 
ทำนะกูลองเอายัดแขนดูก่อน
เฮ้ยได้
น่ะเห็นไหม
เฮ้ย
ได้ได้
ง่าย
ได้แน่ๆได้แน่ๆ
ง่ายเวอร์ ทำไมผ้ามันอ่อนไหวแบบนี้อ่ะผ้ามันใส่สบายเนาะ
อ่ะ
ใส่สบายรีบว่ารีบได้ได้แน่ๆ
ใส่เดี๋ยวขาด
ได้ซื้อใหม่แน่ๆยัง
ได้แน่ๆ
ได้
อีกยังอีก
เฮ้ยไม่สอนอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวมันค่อยๆถอดก่อนมันจะขาดแล้วมันจะขาดแล้วนิดนึง
มันจะขาดแล้วเหรอ มาดมาดกูว่าอย่าไปยุ่งกับเสื้อเขานะเดี๋ยวมันพังแน่ๆเลยอ่ะ
ถามสไตล์ว่าชอบแต่งอะไร
เออ
นี่
แต่ดูพี่ลิเป็นคนชอบแบบสีสันป่ะใช่ป่ะ
ก็เป็นคนชอบมีสีนิดนึงเพราะว่า
อืม
เหมือนกับเข้ากับเขาเรียกบุคลิกของเราอะไรเงี้ยคนสนุกสนานร่าเริงก็ต้องแบบแต่งตัวสีสีหน่อยและอย่างหนึ่งเวลาไปอีเวนต์อะไรเงี้ย
อ่า ไม่หน่อยแล้วพี่ฤทธิ์ดูสิไม่หน่อยแล้ว
ไม่ไม่อันนี้คือเวลาไปอีเวนต์ลูกอ่ามันจะเป็นแบบสีของลูกค้าแล้วเราก็ต้องแต่งไปตามงานอะไรเงี้ย
สีลูกค้า เออ
อ๋อ
รองเท้าแล้วก็มีครบทุกสีอะไรเงี้ย
เพื่อจะได้เข้าธีม
อย่าง ใช่เวลาไปถึงอะไรสีที่ลูกค้าไม่เห็นก็ต้องใส่กางเกงในอะไรเงี้ยก็ต้องใส่ตามสีด้วย
เลิฟเดี๋ยวดูตู้กันเองสิ
อ่ะอย่างวันนี้สีอะไร
ฮะ
วันนี้ปวดขึ้น
กางเกงใน
ไม่มีสีอันนี้แว่นตาว่ายน้ำ
บ้าน ลิลิอยากอยากใส่ใส่นี้
ทำไมอ่ะ
แล้วขึ้นเตียงใส่นี้แล้วขึ้นเตียง
ทำไมเหรอ
โอ้ยได้ลมเวอร์โอ้ยตัวเล็กมา นี่ขึ้นเตียงเออ
ลองลองลองว่ายลองลองว่ายว่ายกบว่ายกบหน่อยว่ายกบไม่ไม่อันนี้สมมติเป็นน้ำพี่ฤทธิ์ลองทำท่าว่ายกบหน่อย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไปกบไปกบไปกบ
ปิงปองลองสอนว่ายน้ำหน่อย
ว่ายกบใช่ไหม
อีบ้าฉันอุทัยเทวี อ่ะแล้วขึ้นซับไตเติลให้หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พาผมมาทำไม
พาผมมาทำไม
จินว่า
อะไรวะ
หนังหนัง เอ วี ภาคไทย
พี่ฤทธิ์ลองลองเรียกปิงปองแบบคางๆหน่อยเอาแบบคางบวกเจ็บ
ปิงปอง
ตะปูตำ
ปิงปอง
ตะปูตำติดติดกันสิบสิบสิบอัน
ปิงปอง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  ปิงปองเว้ย ปิงปอง ไม่ไหวแล้ว
อ่ะตัดเรื่องลามกก่อน
ตัดเรื่องเอาเอาไปจีไปก่อน
ถ้าใครติดตามไอจีพี่ฤทธิ์เนี่ยพี่ฤทธิ์เป็นคนชอบท่องเที่ยวมาก
เออ
ล่าสุดนางไปเที่ยวทะเลมา
ใช่ครับ อ่าใช่เออดูคุณส่องผมบ่อยนี่
เพิ่งส่องเมื่อกี้นี่เลย
อ้าว
แท็กไอจีไปก็ส่องดูเลย
อ๋อ
อ่า
โอเคอืมไปเที่ยวเพิ่ง
ทำไมมันสนุกสนาน
ไม่คือคือเป็นคนที่คือคิดอย่างนี้คิดว่าถ้าเกิดอ่าเที่ยวตอนเด็กกับเที่ยวตอนโตแบบมีอายุแล้วจะไม่เหมือนกัน
อืม
เออมันคนละ feel
ตอนนี้เราแบบ enjoy มัน feel มันสนุกแล้วแบบว่าอ่าเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บกดนิดนึงเหมือนกับว่าเราเรียนหนักแล้วแบบเวลาว่างที่เป็นว่างติดต่อกันน้อย
อืม อืม
พอมีวันว่างติดต่อกันปุ๊บนี่ก็จะหาหาที่ไปเที่ยวเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่นี่ยอมเคลียร์คิวไม่รับงงไม่รับงานเพื่อไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แบบนี้เลยใ
เออ
มีที่ไหนประทับใจเรามาแบบเป็นทริปแบบในดวงใจ
ช่
อืม
คือถ้าถ้าไปบ่อยที่สุดที่สุดก็คือญี่ปุ่น
อ่า
อ่าก็คือจริงๆแล้วชอบชอบความเป็นญี่ปุ่นหลายๆอย่างเช่นหนึ่งผู้คนสองอาหารสามที่เมืองเขาอะไรเงี้ยมันมีแต่แบบ
อ่า ทำไมทำไมถึงชอบผู้คนก่อน
อ่า
เขาเหมือนแบบเขาจิตใจดีเขา
อืม
คือลิศเคยเจอเหตุการณ์แบบหนึ่งอ่าประทับใจก็คือลิศไปเพื่อนลิศอะลืมพาสปอร์ตไว้อะไรเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บอ่าลิศเนื่องจากลิศโตสุดในทริปลิศก็เลยเป็นคนที่แบบว่าต้อง
ผู้นำ
ผู้นำก็ก็คือส่งคนอื่นกลับบ้านก่อนแล้วก็ลิศอยู่เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกที
ดูแล โอ
โอ
นึง
้
้
ยก็ต้องอยู่อะเนาะก็เพื่อน
ย
ใช่อ่า
พาสปอร์ตอะเนาะ
อ่า
แล้วเราก็พาเขาไปอ่าดำเนินการแจ้งตำรวจอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงที่ตำรวจเขาคุยภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง
เขาไม่ยอมคุย
เขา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 พูดไม่ได้แต่เขาพยายามพูดแล้วเขาพยายามจะช่วยแล้วเสร็จปุ๊บลิก็เขาบอกว่าเนี่ยต้องไปจริงๆต้องไปแจ้งอีกที่สถานีหนึ่ง
อ่า
อืมอืม
นะลิก็ว่าเอ้ยเราไปยังไงอ่ะไปไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยเออเขาทำยังไงดูไหมเขาพาลิศเดินจากสถานีนี้ไปตรงนู้นคือไปส่งลิศเลยอ่ะ
อ่ะ
แล้วแบบพาเดินเรื่องอะไรหมดทุกอย่างอุ้ยแล้วแบบประทับใจดีจังเลย
ทั้งที่เขาเขาก็มีธุระของเขา
ใช่ประทับใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยส่วนใหญ่คนที่ไปญี่ปุ่นน่ะจะเจอลักษณะแบบนี้เลยอะไรการ
อืม
กลับมาเรื่องหมอก่อน
ท่องเที่ยว อ่ะ
อ่ะเอาจริงจังนะ
จริงจังอีกแล้ว
ระหว่างพี่ฤทธิ์เรียนเนี่ยพี่ฤทธิ์เรียนอะไรบ้าง
จริงเออ
เกี่ยวกับหมอนะ ขอเกี่ยวกับหมอห้ามนอกเรื่องเด็ดขาด
อ่าก็เรียนเรียนหมอก็คือเรียน มันต้องตอบว่าอะไรวะไม่คือ
หมอผิวหนังหมอหมอ
อ๋อไม่ไม่คือหมอหมอทุกคนจะต้องเรียนเป็นหมอทั่วไปก่อน
อ่า
โอเคคืออาที่ที่แยกชัดเจนคือไม่ใช่หมอฟันไม่ใช่หมอหมาก็คือสัตวแพทย์ไม่ใช่เอออันนี้แยกออกไปก่อนแต่เราต้องเรียนจบทั่วไปก่อนเสร็จปุ๊บเราค่อยมาแยกเลือกสายทีนึงว่าเราจะเรียนผิวหนังเรียนอายุรกรรมเรียนศัลยกรรมอะไรเงี้ยอีกทางนึง
อ่า อ่า อืม เราเครียดไหมตอนเรียนเราเครียดไหม
เคส
ก็
เครียด
เครียดเครียดก็พอ
เครียดอ่า
มันดูจริงจังมากอ่ะ
เออ
เออ มันต้องยากมากแน่เลยเราเรียนชีวะแล้วก็แบบ
เออมัน ไม่เอาคือคือ คือ feeling มันก็ควรจะเครียดนะคือมันก็มีบางจุดที่มันเครียดแบบนี้เช่นตอนสอบแล้วเราดันมีงานเยอะๆหรือว่าแบบเราอ่านหนังสือไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มันก็มีบ้างแต่ว่าเป็นโดยโดยส่วนตัวเป็นคนที่ไม่เก็บมาเครียดไม่มาแบบว่าโอ๊ยแบบไม่ไหวแล้วนู่นนี่นั่นเศร้านอยอยู่บ้านไม่ใช่คนอย่างนั้นเป็นคนที่ถ้าเหนื่อยปุ๊บก็แค่นั่งพักแป๊บหนึ่งหรือนอนพักแป๊บหนึ่งเสร็จปุ๊บตื่นขึ้นมาแล้วก็ทุกอย่าง
อืม
reset แล้วก็เริ่มใหม่หมด
อ่า
มันก็เลยไม่ได้มี feel นั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ่ะสำหรับเราที่ไม่ได้เรียนหมอ
ครับ
แล้วเราก็คิดจินตนาการถึงคนที่เรียนหมอว่าเขาต้องเจอกับเคสที่มันโหดร้ายเช่นการเจออาจารย์ใหญ่จริงๆการเจอแบบอ่าความเป็นแบบ
อืม
แบบแบบเป็นศพหรือความเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเจออะไรแบบนั้นที่เขาว่ากันว่าไหม
อ่าอ่า มันก็ต้องเจอครับคือเหมือนกับว่าเอ่อ ก็เราเรียนตั้งแต่ทฤษฎีจนถึงปฏิบัติซึ่งอ่าทฤษฎีมันก็เริ่มตั้งแต่เรียนในหนังสือจนไปถึงอาจารย์ใหญ่อย่างที่เข้าใจกันเหมือนที่อยู่ในหนังในละครที่เราเคยเห็นนั่นแหละส่วนอาพอปฏิบัติแล้วก็จะมาอยู่ในอ่าโรงพยาบาลเราก็จะปฏิบัติงานเหมือนกับหมอทั่วไปเลยเพราะฉะนั้นเรื่องเกิดแก่เจ็บตายก็จะเป็นเรื่องที่เห็นกันเป็นวัฏจักรอยู่แล้วใช่
ปกติ
พูดพูดถึงในโรงพยาบาลด้วยระหว่างที่ปฏิบัติงานมีเคสอะไรแบบแปลกๆบ้างไหม
เคสแปลกๆเหรอ
มีเค คือเคสแปลกๆแบบอยู่ในโรงงานในปฏิบัติงานอย่างเงี้ย
แบบแบบเราเราจำได้อ่ะ
เออตั้งแต่เรียนมาฝึกงานมาถึงวินาทีเนี้ย
อืม
คือคือจริงๆอ่ะอ่ามันเล่าไม่ได้พวกเนี้ยเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ
จายาบอเหรอ
ปิงปองถามอะไรเธอก็รู้อยู่ว่าเป็นจรรยาบรรณถามทำไมอ่ะ
ใช่มันเป็นจยบ มันเป็นจรรยาบรรณแพทย์
คิดว่าเผื่อจะเล่าได้แบบเรื่องตลกตลก
ไม่ได้มันไม่
มันก็ไม่
เรื่องอะไรเงี้ย
ไม่คือคือ
ควร เออ
เหรอ
ตอนที่ลิยังไม่เป็นตอนที่ลิยังไม่เป็นหมออ่ะมันก็อาจจะพอเล่าได้บ้างเพราะว่าเป็นเหมือนเรากำลังศึกษาเรียนรู้อยู่
เหรอ
แต่จริงๆด้วยจรรยาบรรณของนายแพทย์เนี่ยเขาพูดไม่ได้ไงวันนี้เรา
อืม
ใช่
เราเลยมีเคสจำลองมาประมาณสองเคสให้หมอฤทธิ์เนี่ยช่วยรักษาหน่อย
อืม พูดไม่ได้ก็ทำให้เห็นไปเลยแล้วกันเออ
อ่าทำให้เห็นไปเลย
ต้องทำให้ดูว่ามันน่าจะมีอะไรประมาณนี้
อืม
ก็ก็
และจะรับมืออย่างไร
ถูกต้อง
อืมอ่าแล้วน่าสนุกเอาเป็นว่าเป็นว่าเล่นกันขำๆแล้วกันอันนี้เนาะ
อ่ะ ได้ได้
ใช่
อ่า
ได้
เชิญครับ โอ้โห
คุณหมอค่ะ พ่อจ๋า พ่อใครเข้าก่อนดีอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยว
พ่อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องพามา
อ๋อไม่เป็นไรใช่ไหมเออกลับเลยถ้างั้นอ่ะ
ค่ะคุณหมอขอบคุณไม่ได้ค่ะคุณหมอ
บาย อ้าว
พ่อหนูป่วยมาก
นี่พ่อ
ข้าวปลายาอาหารก็ไม่กิน
อ่ะเข้ามาก่อนปิดประตูด้วย
พ่อจ๋า
หมอร้อนแอร์ออกอืม
พ่อจ๋าพ่อกินยาอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อ่ะนั่งนั่งนั่งอ่ะ
พ่อเป็นค่ะพ่อเป็นหลายอย่างมากเลย
ไม่พอ
ไม่เป็นบอกไม่เป็นไง
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าพ่อไม่กินยาพ่อไม่ฉีดยาพ่อไม่ทำอะไร
เอางี้ละกัน ไปตกลงกันที่บ้านก่อนนะแล้วค่อยมาหาหมอ
พ่อพ่อไม่เป็นไม่
หมอ
ไม่ต้องพาพ่อมา
อ้าว
หมอค่ะพ่อหนูไม่กินยาเลยค่ะไม่กินข้าวตาพาด้วย
ตาตามันพา ไม่เป็นแต่ไม่เป็นไรไม่
ตาผ้า
ตาเหลืองฟ้าเหลือง
ตาตาผ้านี่มันเหมือนพวกกุ้งผ้าเนื้อผ้าอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะมันอ่อนอ่อนเปรี้ยวต้องบีบน้ำนิดนึง
น้ำตกอะไรเงี้ย เอออุ้ยน้ำลายไหล
หมอค่ะคือ
ยังไง อ่ะสรุปสรุปสรุป
พ่อป่วยจ้าแต่ไปรู้เป็นไรจ้า
ตาผ้า
อืมตัวร้อนตาผ้า
หนึ่งตัวร้อนสองตาผ้า
เอาเอาตรงๆนะพ่อเจ็บคอไหมตอนเนี้ยน่ะ
พ่อมันอย่างนี้อยู่
อ๋อเป็นเสียงนี้อยู่แล้วอันนี้คือเสียงธรรมชาติ
ใช่ ใช่พ่อแหบเสน่ห์
อืมอ๋อแฮปปี้อ่ะสรุป อันนี้อันนี้อ๋อนี่หัวนมหัวนมโอเค เดี๋ยวนะไม่ค่อยชัดเลยอันนี้อันนี้หัวนมใช่
ตายแล้ว
เออ
ไหมนะ
เอ็น
ฮะ
เอ็น
อ๋อมันต้องไปฟังแถวๆนั้นไงครับ
ลอง ขออีกที
อ๋อ
ลองลองหาอีกตำแหน่งอีกที
โอ้เริ่มกลัว
เจียเจียนิดนึงเจียให้พ่อหน่อยค่ะ
อ๋อได้ครับตำตำแหน่งนี้นะครับ
เจียให้พ่อนิดนึงอ่าชัดไหมพ่อ
ดีขึ้นยังครับ ดี
เออพ่อเคิม
อ่าอ่าอันนี้ก็เป็นเคสจบแล้ว
อ่ะจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
จบแล้ว
อ๋อ
จบเคสแรกนี่ก็เป็นเคสแบบว่าคนไข้ดื้อๆไม่ยอมตรวจไม่ยอมให้ตรวจ
ผมไม่ได้ใจความเลยนะเมื่อกี้
ฉันก็ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าแผนที่เราวางมาคือคนไข้เนี่ยเป็นดื้อด้านไม่ยอม
เออ อ่า
ดื้อแล้วก็ลูกสาวเนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง
ตัว พูดไม่รู้เรื่อง
เอาลูกสาวแล้วเนี่ย
เออ
ใช่ค่ะ
ลูกสาว
อ๋อโอเคโอเคใบสามหกพูดไม่รู้เรื่องแล้วไงต่อทีนี้
ก็ยังไงทำยังไงแบบคนไข้ไม่ยอมตรวจยังไงก็แบบบอกไม่เป็นไม่เป็น
อืม
ก็ก็ก็แล้วแต่เขา
เราไม่เราไม่อยากจะเยียวยาเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือสุดท้ายแล้วมันก็คือต้องต้องแล้วแต่เขาถ้าเกิดเขาอยากอยากตรวจก็ต้องมีความยินยอมจากเขาก่อนเราจะบังคับเราจะบังคับใช่เขาจะสะดวกแบบไหนเราจะบังคับเขาว่าเอ้ยมาแล้วมาตรวจเลยนะแล้วการเลยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมอ๋อ
ก็เขาจะสะดวกแบบไหน แหม
อ่าเดี๋ยวเรามีเคสสอง
ใช่
อืม
เฮ้ยก็บอกว่าไม่ไปไง
หมอเนี่ยฮะ
ไม่อยากมา
มึงนั่งมึงนั่งมึงนั่งเลย
มามานี่
นี่ไงปืนมันลอยปืน
แฟนผมอันนี้รักมากเลย
อันนี้แฟน
รักรักมาก
รู้ว่ารักแต่ก็
บอกเลยว่ารักมาก
เดี๋ยวนะ
ไม่อยากมาหาหมอ
เดี๋ยวนะ
เงียบเงียบเงียบก่อน
ไง
เดี๋ยวนี้ตอนนี้หมอไม่สงสัยอาการแล้วหมออยากรู้ว่าไปได้กันท่าไหน
เงียบ
ทุกท่าเลยค่ะหมอ
หมอให้ถามเยอะรักมากรักมาก
เออ อันนี้เมาป่ะ
ไม่ไม่เมา
ไม่เมาใช่ไหมอันนี้เมาป่ะ
รักมากห่วงมากพอดีแบบโดนรอยท่อโดนท่อบาด
โดนท่อบาดที่ไหน
เนี่ย ก้มลงไปเก็บเหรียญห้า
อืม
เนี่ยท่อบาดเหรอ
ท่อบาท
ไม่นี่มันข้อพับดำ
ไหนดูสิ
คนละอัน
นี่หมอด่าแฟนผมเหรอ
ไม่ได้ด่า
เฮ้ย ไม่เอานะได้ป่ะไม่ชอบอ่ะเนี่ยเลียๆเดี๋ยวก็หายเนี่ย
ไม่ยาเนี้ยเป็นยาสูตรใหม่ปกติเขาเอาไว้กินใช่ไหม
อ่า
เสียดายยาป่ะ
ยาอะไรวะ
ไม่รู้
แต่ไม่เป็นไรกินต่อ เฮ้ยฉีดยาฉีดยาเดี๋ยว
ไม่เอาแข็งอ่ะ
ฉีดยา
อ่ะถ้าเจอเคสอย่างเงี้ยแบบคนกลัวเข็มแบบต้องเย็บแล้วแต่เขากลัวเขาไม่ให้เราเย็บเคยเจอไหม
เออมันจะมีคนประเภทนี้นะที่แบบโอ้ยเข็มไม่
เออ
มี
เอา
มีก็ต้องบอกเขาว่าก็เป็นการรักษานะก็ต้องบอกให้เขาใจเย็นๆแล้วก็คุยกับเขาดีๆถ้าเกิดเขายิ่งกลัวแล้วยิ่งโวยวายก็ต้องคลามดาวเขานิดนึง
อืม อืม
ใช่ ก็ต้องบอกเขาว่าไม่เจ็บนิดเดียว
ฝากผีฝากไข้ได้ตอนนี้
อืม
อืม
ได้ละหนึ่ง
เนาะ สบายใจแล้วเรารู้จักหมอเราสนิทกับหมอแล้ว
มาได้
นี่แต่ว่าถ้าไปเป็นหมอคุณอย่าเลิกล้มเรื่อง entertain นะเพราะคนเขาต้องการความสดใสจากยู
อืม
โอ้ก็เดี๋ยวจะพยายามทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไป
ยู
นี
อื่ ม
อืม
ชอบก็จีบก็ชอบก็จีบเลยแซ่
อืม
เส้นใหญ่มาก
<laughs> แรงมาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้เฮ้ยอินจริงๆตอนนั้นอืม
อืม เอออินจริงอืม
อ่านั่นแหละแต่ช่วงหน้าบอกเลยว่าเราฉกของลับพี่ฤทธิ์มาแล้วสองชิ้น
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งชิ้นไม่
ของลับ
ลับมาก
พอมาถึงสองด้วยกัน
เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาท้าพี่ฤทธิ์แข่งเกมกัน แล้วคอยติดตามว่าของเป็นอะไรนะจ๊ะ
ใช่
มาพี่รู้ว่ามัดเก่งเรื่องนี้
ไม่เก่งเลย
เฮ้ยอย่าเอามือมาโดนสิ
มาร์ทเอาเข้า เอามาร์ทมาร์ทอยู่ได้แล้วนะคะ
เฮ้ย
อย่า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 แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ขึ้นบ้าน
ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ